Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำช่วงเดือนสิงหาคมกันนะ ว่าดวงชะตาของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาววันศุกร์ยังคงเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็อยากให้ชาววันศุกร์ได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะหนึ่งไม้เท้าตำแหน่งตัวตนนะ ราชินีไม้เท้านะคะตำแหน่งสรุปในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยชาววันศุกร์จะโดดเด่นมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ บ่งบอกถึงความสำเร็จความก้าวหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ จะสัมผัสได้ว่าช่วงนี้ใครที่ยุ่งอยู่แล้วทำงานเก่งอยู่แล้ว มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้พิสูจน์ความสามารถที่มันมีความท้าทายมากขึ้น เก่งมากขึ้นกว่าเดิม มีความเฉลียวฉลาดในการแก้ไขปัญหา ได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็มีโอกาสในการที่เราจะได้แสดงฝีมือด้วย ใครรอคอยข่าวดีเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การเริ่มต้นในการทำงานใหม่ การมองหางานใหม่ เริ่มต้นกิจการหรือว่าต่อยอดธุรกิจต่างๆเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ข่าวดีเกิดขึ้น มีโอกาสได้เริ่มต้นนะ ชาววันศุกร์นะคะ มีราชาไม้เท้าด้วยเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วค่ะว่าดวงชะตาของชาววันศุกร์ประจำช่วงเดือนสิงหาคมนะ โดดเด่นมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน อุปสรรคใดที่เคยติดขัดมานะคะ ในอดีตเราอาจจะเคยทดลองทำอะไรบางอย่าง ทำธุรกิจ ทำกิจการ หรือได้ลองไปสมัครงานตรงนั้นแล้ว ได้ไปสมัครเรียนแล้ว แต่ด้วยความที่จังหวะดวงชะตามันไม่ได้หากในช่วงสิงหาคมนี้ คุณกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะสมหวังที่จะได้ข่าวดีนะ ชาววันศุกร์นะคะ ใครกำลังเผชิญกับปัญหาที่มันหนักอกหนักใจมานาน มีเรื่องให้คุณต้องได้รับผิดชอบ มีปัญหาการเงินที่มันถาโถมเข้ามา บางทีไม่ใช่เป็นภาระของตัวเองเลย หรือเราต้องไปรับปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง มีคนมาหยิบยืมเราไป จนทำให้เราเองก็รู้สึกหมุนเงินไม่ทัน รู้สึกว่าเป็นทุกข์ลำบากใจไปด้วยเนี่ย มันก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ มันมีเกณฑ์ที่เรากำลังจะได้เงินก้อนใหญ่นะ หรือใครที่เคยหยิบยืมคุณไปนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีการติดต่อกลับมา ใครที่กำลังมีหนี้สินก้อนโตนะ ชาววันศุกร์ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ปลดหนี้ปลดสิน มีเงินก้อนมาโปะหนี้นะคะ จะได้หมดหนี้หมดสินและจบหนี้สินที่มันสำคัญสำคัญที่เหลือก็อาจจะเป็นหนี้สินยิบย่อยนะคะ ที่เราสามารถจะรับผิดชอบได้โดยที่ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ภาระสำคัญสำคัญก็จะหมดไปสำหรับชาววันศุกร์นะ อย่างที่บอกไปเนี่ย นะคะ ด้วยความที่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้อะค่ะ เราจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนได้รับการยอมรับมากขึ้น มีความเก่ง มีความสามารถ มี เรื่องที่ทำให้คุณจะได้แสดงศักยภาพที่สำคัญในการควบคุมในการจัดการ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็รายล้อมไปกับคนที่คอยจับผิดจับตามองคุณ หรือเนี่ยค่ะบุคคลรอบข้างเนาะมันตกตำแหน่งเจ็ดดาบมานั่นบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีคนที่ไม่พอใจ หรือว่ามีคนที่กำลังริษยา มีคนที่กำลังอยากที่จะเป็นคู่แข่งกับคุณนะคะไม่ได้มีเจตนาดีในการเข้ามาในชีวิตบางทีก็ต้องระวังการที่จะถูกเอาเปรียบนะหรือว่ามีคนเข้ามาหลอกมีคนเข้ามาชวนให้ทำอะไรบางอย่างเห็นว่าคุณกำลังมีไฟเห็นว่าคุณกำลังอยากจะทดลองทำอะไรใหม่ๆทดลองทำกิจการนะคะหรืออยากจะไปสมัครงานต้องการที่จะทำอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆหาความก้าวหน้าบางทีใครที่เขารับรู้ว่าคุณต้องการเนี่ยค่ะเขาก็อาจจะมา หลอกมาไม่จริงใจกับคุณนะคะอยากให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะแล้วมันมีพลังงานของความรู้สึกที่ชาววันศุกร์เนี่ยคุณจะสัมผัสได้ว่า ตัวคุณเองมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะ มองโลกในแง่ดีมากขึ้นมีความจริงใจกับทุกคนมากขึ้นมีอัธยาศัยดีอยากที่จะช่วยเหลือทุกคนอยากที่จะ คอยให้คำแนะนำทุกๆคนนะคะหรือว่าคอยจะ มันมีโอกาสอะค่ะอย่างที่บอกเนาะมันมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่หลากหลายมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆบางทีเราพบเจอกับผู้คนที่หลากหลายก็จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะอาจจะรู้สึกได้ว่า เหมือนเราจริงใจกับทุกคนแต่ก็ไม่ได้มีทุกคนนะคะที่จะจริงใจต่อเรากลับมาเนาะและที่สำคัญเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการที่เราจะใช้เงินมันมีเรื่องที่ให้คุณต้องใช้เงินและเรื่องสำคัญนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการใช้เงินที่เราไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะแต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนอะไรเนาะเพราะอย่างที่บอกไปนะคะสิงหาคมนี้คุณหาเงินเก่งนะแล้วก็มันมีงานที่สำคัญสำคัญเข้ามาด้วยมีงานใหญ่มีโปรเจกต์ใหญ่ที่เข้ามาหากทำงานเสร็จเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนที่เป็นเงินก้อนที่คุณพอที่อย่างที่บอกไปค่ะจะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ก็ถือว่าสบายใจได้นะคะแล้วบางทีเนาะในช่วงสิงหาคมนี้เราจะมีหลากหลายอารมณ์อย่างที่บอกไปด้วยความที่คุณต้องเจอกับผู้คนที่หลากหลายเจอกับผู้คนที่มัน มากหน้าหลายตาต้องรับมือกับทุกๆสถานการณ์บางทีอารมณ์เราก็จะ ไม่ค่อย ราบรื่นนะคะสักเท่าไหร่มันก็จะมีสวิงขึ้นสวิงลงอารมณ์ขึ้นลงอารมณ์แปรปรวนแล้วแต่สถานการณ์นะคะก็ต้องระมัดระวังความที่เราอารมณ์ร้อนใจร้อนการใจร้อนเนี่ยมันจะเป็นผลที่ทำให้คุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้เนาะบางทีเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะ ทำงานนี้ทำกิจการนี้มาโดยตลอดแต่ด้วยความที่ผ่านมามันมีอุปสรรค และเรารู้สึกว่า เดือนสิงหาคมนี้มันเป็นจังหวะที่ดีแล้ว คุณก็จะมีไฟมากๆใช้อารมณ์มาเป็นที่ตั้งก่อนที่จะ เอาเหตุผลบางทีเราตัดสินใจทำเลยโดยที่ไม่ได้ศึกษา ใหม่อีกครั้งให้มันถี่ถ้วนนะคะก็ต้องวางแผนความผิดหวังเอาไว้ด้วยนิดนึงเนาะแต่เชื่อว่านะคะชาววันศุกร์ทุกท่านเนี่ยรับมือไหว มาในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่าช่วงนี้ใครที่ยังโสดอยู่ก็อาจจะโฟกัสแต่เรื่องงานนะคะมุ่งมั่นที่จะทำงานอย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจเรื่องของความรักหรือยังไม่ได้คิดที่อยากจะลงเอยกับใครตอนนี้ก็คือสนใจเรื่องงานหากจะมีคนเข้ามาคุยคุณก็ตั้งใจว่าอยากที่จะคุยเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะยังอยากที่จะทำงานก่อนยังอยากที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตก่อนเหมือนตอนนี้เรา อาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ได้เหมาะกับการที่จะมีใครเพราะบางทีเวลาเรามีคนรักนะคะเหมือนเราก็ไป หมกมุ่นอยู่กับความรักอะค่ะด้วย นะคะชาววันศุกร์เนี่ยเป็นดวงดาวแห่งความรักอยู่แล้วเวลาที่คุณรักใครเนี่ยคุณรักมากคุณรักมากคุณให้ใจมากคุณคาดหวังมากพอวันที่คุณผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า ความผิดหวังนี้เนี่ยจะต้องเป็นบทเรียนนะคะคุณไม่อยากที่จะต้องเจ็บซ้ำๆอีกในช่วงสิงหาคมนี้เหมือนเรามองเห็นถึงโอกาสของชีวิตมากขึ้นคุณก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานจริงจังกับการงานนะคะคนที่เข้ามาคุณก็ยังมีกำแพงเนาะชาววันศุกร์ยังมีกำแพงนะคะยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนให้กับใครได้รู้จักคุณยังต้องการความเป็นอิสระยังต้องการโลกส่วนตัวยังไม่อยากให้ใครมาก้าวก่ายชีวิตบางทีเริ่มต้นคุยกันคุณก็อาจจะไม่ได้บอกเขาในทุกๆอย่างประมาณนั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะให้ความหวังใครด้วยก็ยังจะโสดอยู่นะเนี่ยยังเห็นว่าพลังงานของชาววันศุกร์คุณยังจะโสดอยู่เนี่ยคะโสดแบบมีความสุขโสดแบบเราไม่ได้รู้สึกว่าเหงาโสดแบบมีคนเข้ามาด้วยนะอาจจะมีพลังงานของชาวราศีเมษเข้ามาในชีวิตคุณพลังงานของชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกพลังงานของคนที่อายุต่างกันกับเรามากๆระดับ 4-5 ปีขึ้นไปเลยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูมีภูมิฐานนะคะผ่านความผิดหวังมาก่อนอาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็เป็นไปได้หรือเป็นชาวต่างชาตินะคะคนที่อยู่ในหน้าที่การงานสายงานราชการสายงานองค์กรต่างชาติงานที่ค่อนข้างมีความมั่นคงมากๆนะ ถือว่าคนที่จะเข้ามาใน ชีวิตของชาววันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคงเลยทีเดียวนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าณวันนี้เราก็ยังไม่ได้อยากที่จะคาดหวังเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะจริงใจกับคุณหรือเปล่าเหมือนคุณระวังตัวระวังใจมากขึ้นแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะการระวังตัวระวังใจเนี่ยมันเหมือนกับว่าสร้างภูมิคุ้มกันมาดีแล้วนะคะชาววันศุกร์ สำหรับใครที่มีคู่มีคนรักนี่ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยคุณสนใจเรื่องงานอย่างเดียว บางคนอย่างที่บอกไปเนาะมีเกณฑ์ที่เราต้องเริ่มต้นทำงานใหม่ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกำลังขยับขยายกิจการห้างร้านต่างๆของคุณเองคุณก็เลยยังไม่ได้มีเวลาที่จะไปให้คนรักสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีได้ดูแลเอาใจใส่คู่ครองนะคะแล้วก็อาจจะมีบ้างเนาะทะเลาะกันด้วยอารมณ์เป็นที่ตั้งการพูดจาประชดประชันใส่กัน การมองว่าตัวเองก็สามารถอยู่ได้นะคะเรามีความเก่งเรามีศักดิ์ศรีเรามีค่าพอเราหาเงินได้เราเก่งอะไรประมาณนี้ค่ะไม่อยากที่จะต้องมาอยู่แล้วมันเป็นบรรยากาศที่ทำให้หัวใจมันว้าวุ่นหรือมัน toxic เนาะก็อาจจะรู้สึกว่ามันจะทะเลาะกันแบบประชดประชันกันบ่อยนิดนึงนะคะอาจจะมีถึงขั้นที่อยู่ๆก็หายไปเลยนะใครอยู่ไกลกันต้องระวังด้วยเนาะหายไปไม่พูดคุยกันนะคะหายไป 4-5 วันเลยมันมีสถานการณ์ที่อาจจะทะเลาะกันถึงขั้นที่จะมาคุยกันด้วยว่าจะจบความสัมพันธ์ดีไหมต่างคนต่างอยู่ต่างคนก็ต่างแบ่งแยกกันไปเลยว่าต่าง ใครจะรับผิดชอบอะไรจะได้ไม่ต้องมาเป็นทุกข์ใจนะคะมันก็จะมีพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาความรักของคุณมันค่อนข้างที่จะน่าวิตกกังวลอยู่พอสมควรก็นะคะเอาใจช่วยละกันเนาะต้องพยายามหาเวลาให้กันบ้างนะเปิดใจคุยกันตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปถ้าพูดแล้วมันจะกลายไปเป็นการทำร้ายความรู้สึกฝ่ายตรงข้ามนะคะก็หลีกเลี่ยงจะดีกว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราควบคุมไม่ได้จริงๆก็อาจจะหนีปัญหาไปก่อนนะคะยังไม่ต้องคุยเก็บเอาไว้ในใจก่อนเดี๋ยวรอใจเย็นเราก็ค่อยมาเปิดใจมาคุยมาเคลียร์ว่าเราไม่โอเคนะกับการพูดแบบนั้นแบบนี้แล้วก็ไม่พอใจที่คุณจะมาประชดประชันแบบนี้นะคะเราไม่ใช่เด็กกันแล้วอะไรก็ต้องมาเปิดใจเคลียร์กันนะคะชาววันศุกร์แต่โดยรวมเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถรับมือได้แหละเนาะสุขภาพเนี่ยบางทีทำงานหนักนะทำงานหนักจนเหมือนไม่มีเวลาพักผ่อนหรือว่าเวลาที่คุณไปทำงานบางทีทำงานหลายอย่างทำงานหลายหน้าเนาะต้องพูดคุยต้องเจรจาสื่อสารมันก็อาจจะมีนะคะเจ็บคอบ้างเสียงแหบบ้างนะไม่ได้พักผ่อนต้องอย่างที่บอกไปค่ะคุณได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยสิงหาคมนี้บางทีทำนู่นทำนี่มีเรื่องต้องทำตรงนั้นจะไป ขายของออนไลน์สร้างคอนเทนต์ในโลกออนไลน์บางทีเราลืมตัวนะคะว่าต้องพักผ่อนบางทีมันก็จะเครียดเนาะนอนไม่หลับจะทำคอนเทนต์อะไรดีจะทำเรื่องอะไรดีจะขายอะไรดีจะไปพูดอะไรยังไงดีเวลาที่เราไม่ได้พักผ่อนมันเพลียนะคะมันก็เหมือนทำให้ภูมิต้านทานของคุณเนี่ยมันลดน้อยลงไปด้วยก็ต้องระวังว่าจะไม่สบายนะคะเจ็บคอเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์นะเจ็บคอหนักจนเสียงแหบเสียงแห้งเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับ คนที่เกิดในวันศุกร์ด้วยละกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะในการรับชม ในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะ ไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ